ลิเดีย-หยาดพิรุณโดนรุมคอมเมนต์หลังปล่อย MV ว่างแล้วช่วยโทรกลับเวอร์ชั่นใหม่ หลังจากที่หยาดพิรุณผู้ครองตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจปี 2561 และยูทูบเบอร์มาพร้อมวลีติดปากว่าว่าไปว่าไป ได้ปล่อยคลิป cover เพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับล่าสุด เธอและเจ้าของเพลงอย่าง lydiasarunrat ก็ได้นำเพลงดังกล่าวมา cover อีกเวอร์ชั่นแล้วโดยเวอร์ชั่นของหยาดพิรุณและลิเดียนั้นได้มาพร้อมการร้องเพลงที่เหมือนกับเวอร์ชั่นต้นฉบับที่มาพร้อมกับวลีสุดฮิตอย่างอาหรือและละแมะรวมไปถึงการเล่นคำต่างๆ ส่วนของ MV ก็จะเป็นเรื่องราวของหยาดพิรุณที่บังเอิญพบกับลิเดียจนทั้งสองได้ร้องเพลงด้วยกัน ซึ่งตอนท้ายคลิปเองลิเดียก็ได้จบด้วยคำว่าโตมากับ RS ที่สื่อถึงต้นสังกัดเดิมของตัวเองอีกด้วยพอปล่อยคลิปออกมาไม่นาน วิดีโอเพลงว่างแล้วช่วยโทรกลับเวอร์ชั่นใหม่ก็มียอดวิวทะลุตอนนี้ถึง 1 ล้านแล้ว และติดเทรนด์มาแรงอีกด้วย โดยนอกจากแฟนๆแล้วคนดังอย่างเชียร์ฑิฆัมพร หนูเล็ก ชินชินวุฒิ หลิวอาจารยา มินพิชยา และอื่นๆอีกมากมายก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความรู้สึกใต้คลิปด้วย นอกจากการ cover เพลงกับลิเดียแล้ว เร็วๆนี้หยาดพิรุณก็จะมีผลงานกับศิลปิน R&B ทอมอิสราอดีตสมาชิกวง Room 39 ด้วย โดยเราต้องมาติดตามว่าคอนเทนต์หรือเพลงที่พวกเขาจะทำออกมาในรูปแบบไหน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ